รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today.
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ข้าวตราฉัตร ซี พี แรม จ่าวิรัตฟู้ด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD สามสิบหก ค่ะ และต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่า Merry Christmas ค่ะ แหมวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เด็กๆ หลายๆ คนจะต้องมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสแน่ๆเลย Talk Today วันนี้ก็มีบรรยากาศสวยๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก่อนอยู่ที่ร้านอัญชันคาเฟ่สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า ค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาเสิร์ฟอาหารไทยนะคะ ที่เป็นอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่นรสมือเหมือนคุณแม่มาทำให้ทานเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอาหารจานเดียว มีเครื่องดื่ม มีขนมไทยๆ อร่อยๆ ไว้เสิร์ฟด้วยนะคะ สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ละแวกนี้ มารับประทานอาหารกัน แต่ต้องบอกเลยว่ารสมือนั้นอร่อยเท่าๆกันทุกสาขาแน่นอนค่ะ วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปติดตามค่ะ Talk of the Town คุณผู้ชมที่อยู่ที่คอนโดหรือว่าหมู่บ้านนะคะ ก็น่าจะได้รับการดูแลจากนิติบุคคลค่ะ ที่คอยบริการเรื่องของความสะดวกสบายต่างๆในหมู่บ้านหรือว่าคอนโดให้ อย่างบริษัท Smart and Service Management จำกัดนะคะ ต้องบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นผู้นำด้านการบริหารงานนิติบุคคล ในโครงการมากกว่า สี่ร้อย โครงการอสังหาริมทรัพย์เลยนะคะคุณผู้ชม และล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามีโครงการที่น่าสนใจมาก เพราะเขาบอกว่าลูกค้าของเขาส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะ ก็เลยมีโครงการ Smart เอส เอ็ม อี Neighbor Club เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจ เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจให้กับลูกค้าและสามารถออกตลาดจริงได้ด้วยค่ะ
Smart Service and Management ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการบริหารจัดการงานบริหารนิติบุคคลอันดับหนึ่งของเมืองไทย กับความสำเร็จในการบริหารโครงการอสังหาริมทรัพย์ ทะลุ สี่ร้อย โครงการทั่วประเทศ พร้อมชูกลยุทธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีจับมือกับพันธมิตร เพื่อส่งมอบประสบการณ์การอยู่อาศัยที่เหนือกว่าให้แก่ลูกบ้านค่ะ
Smart Service Management นะครับเราเป็นบริษัทรับจ้างบริหารนิติบุคคลนะครับเราโฟกัสในเรื่องของส่วนของเป็นนิติบุคคลเพื่อ การอยู่อาศัยนะครับ portfolio ของเราก็ตอนนี้เราดูอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้า โครงการ นะครับก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นโครงการที่เป็นแนวสูงนะครับหรือคอนโดมิเนียมเราดูสักหนึ่งร้อยสามสิบโครงการแล้วก็แนวราบสักสองร้อยแปดสิบโครงการที่เป็นบ้านเดี่ยวกับทาวน์โฮม นะครับปัจจุบันก็อยู่ใน industry นี้มา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ปีนี้ครบ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็เราเป็นที่หนึ่งนะครับในเรื่องของจำนวนเราบริหารจำนวนเยอะสุดในประเทศไทย
กลุ่มบริษัทพัทยากรุ๊ปนะคะได้จัดงานขอบคุณลูกค้าแล้วก็คู่ค้าทางธุรกิจของทางบริษัทด้วยค่ะ รวมทั้งค่ะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกหนึ่งเรื่อง เพราะว่าเปิดตัวสายการบินพัทยาแอร์เวย์สนะคะ ซึ่งจะเป็นบริการขนส่งสินค้าทางอากาศที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพที่สุดในภูมิภาคค่ะ
พัทยากรุ๊ปจัดงานเลี้ยงฉลองขอบคุณลูกค้าและคู่ค้าทางธุรกิจอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมประกาศเปิดตัวสายการบินพัทยาแอร์เวย์ให้บริการขนส่งสินค้าทางอากาศ เริ่มให้บริการเที่ยวบินแรกในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอดรับการเติบโตของอุตสาหกรรมโลจิสติกส์และอีคอมเมิร์ซค่ะ
ในส่วนของพัทยาแอร์เวย์สเนี่ยนะฮะ เราดำเนินธุรกิจต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะว่าเราอยากจะให้เป็นสายการบินโดยคนไทยแท้ๆนะครับ ซึ่งเอ่อเราก็ใช้ความมุ่งมั่นมานานพอสมควรนะครับอยากให้ธุรกิจด้านนี้มันเจริญเติบโตนะครับให้เอ่อ ให้ลูกค้าเราทุกคนที่มาในงานนี้ช่วยกันสนับสนุนให้ดำเนินกิจการให้ก้าวหน้าตลอดไปนะครับโดยที่พวกเราเนี่ยจะพยายามทำอย่างดีที่สุดเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริง
นอกจากนี้ยังผลักดันให้กลุ่มบริษัทพัทยาเป็นกลุ่มบริษัทที่แข็งแกร่ง โดยเสริมศักยภาพไปอีกขั้น ด้วยการออกแบบระบบที่ทันสมัย เพื่อรองรับสายการบินและธุรกิจต่างๆในกลุ่มบริษัทพัทยา ซึ่งมั่นใจได้ว่ากลุ่มบริษัทพัทยามีความสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
และในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันวิ่งการกุศลค่ะไทยเวียดเจ็ต Fly Green Charity Run สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์นะคะ จัดขึ้นและจะนำรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายไปมอบให้กับมูลนิธิสืบนาคเสถียรค่ะ
สายการบินไทยเวียดเจ็ตจัดกิจกรรม Fly Green Charity Run งานวิ่งการกุศลครั้งแรกภายใต้กองทุนเพื่อสิ่งแวดล้อม Fly Green โดยมีนักวิ่งกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนร่วมวิ่งเพื่อแสดงพลังรักโลกและสิ่งแวดล้อม โดยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อระดมทุนมอบแก่มูลนิธิสืบนาคเสถียร สานต่อปณิธานในการปกป้องพื้นป่าและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับก็ในนามของสายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์นะครับวันนี้เอ่อรู้สึกเอ่อขอบรู้สึกตื่นตื่นเต้นแล้วก็ยินดีนะครับมีผู้ร่วมอ่ากิจกรรมค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของอ่ากิจกรรมที่ไทยเวียตเจ็ทได้สร้างขึ้นกับทีมอ่าเอกชนในภาคเอกชนนะครับในเรื่องของตัวไทยเวียตเจ็ท Fly Green Charity Run ในวันนี้นะครับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการออกกำลังกายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่ไทยเวียตเจ็ทได้นำเสนออ่า เพื่อมีส่วนร่วมกับสังคมนะครับ
สำหรับ Fly Green Charity Run งานวิ่งการกุศลครั้งแรกภายใต้กองทุน Fly Green ซึ่งเป็นกองทุนเพื่อสิ่งแวดล้อมของไทยเวียดเจ็ตก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเป้าหมายสูงสุดในการสนับสนุนกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ในการอนุรักษ์และปกป้องป่าไม้ ตลอดจนสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ในประเทศของเราค่ะ ศิริราชผนึกไมเนอร์ฟู้ดขับเคลื่อนสังคมวัยเก๋าสุขภาพดีมีคุณภาพ ชวนคนไทยร่วมสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุศิริราช รองรับการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ประชากรไทยในอนาคต
พื้นที่ศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุที่สมุทรสาครนะครับ พื้นที่มัน ยี่สิบสี่ ไร่เอง อ่ามันไม่ได้ตั้งใจที่จะออกแบบมาเป็นศูนย์บริการ สุขภาพ เพียงแต่ว่าจะมีการบริการสุขภาพในบางเรื่องที่เป็นเรื่องของแนวใหม่ เป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยมีศูนย์ที่ไหน ได้ให้ในโรงพยาบาลทั้งหลายยังไม่ค่อยได้ทำและทำเป็นต้นแบบ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็นโมเดลต้นแบบนะครับ แต่ละส่วนที่เป็นของผู้ป่วยระยะกลางเนี่ยจะมีสองตึกนะครับทั้งหมดเนี่ยตึกหนึ่งก็จะมี สี่สิบแปด เตียง สี่สิบแปด เตียง สี่สิบแปด ห้อง สองตึกก็ แปดสิบ กว่าเมื่อเต็มรูปแบบ ในระยะที่หนึ่งที่จะเปิด อย่างไม่เป็นทางการ เรียกว่า soft opening วันที่สี่มกราคมปีหกเจ็ด แล้วก็จะน่าจะทำงานได้ครบถ้วน ได้ประมาณกลางปี คาดว่าทุกอย่างน่าจะวางแผนเพื่อที่จะ grand opening แถวเดือนกรกฎาคมปีหกเจ็ด อันนี้นะครับ
พนักงานของเราก็มีญาติหรืออะไรที่เป็นผู้สูงอายุ ซึ่งบางครั้งเนี่ย บางครั้งก็น้องๆบางทีก็ไม่สามารถมาทำงานได้ เพราะว่าต้องไปดูแลพ่อแม่ดูแลนะครับคนที่ป่วยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในในในมุมของเราก็คือว่าเรามองว่าถ้าเราช่วยตรงนี้ได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของของประชากรไทยได้เนี่ยก็เป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะครับ ก็อยากเชิญชวนจริงๆภาคเอกชนนะฮะให้มาให้มาช่วยกันครับ ผมเชื่อว่าลูกค้าปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามี เรามี mission หรือเรามีอะไรที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เราอยากที่จะหรือมีวิสัยทัศน์ว่าเราอยากที่จะช่วยสนับสนุนเรื่องอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าลูกค้ายินดี ก็หวังว่าจะเกิดขึ้นนะเชื่อว่าก็น่าจะน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกับกับโครงการนี้ได้ครับผมครับ
และช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตาม Talk Today กันต่อค่ะ
Talk Today. Talk to you.
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือชั้น สอง ของอัญชันคาเฟ่สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า จะเห็นว่าเขาตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็มีการจัดเปลี่ยนแปลงไปตามเทศกาลต่างๆ อย่างช่วงนี้คริสต์มาสนะ ก็จะมีจุดต่างๆ ให้เราสามารถถ่ายรูปกันได้สนุกๆด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปดูงาน Thailand Rice Fest สองพันยี่สิบสาม เทศกาลกินข้าวใหม่และสินค้าข้าวสร้างสรรค์นะคะ ไปดูกันว่าข้าวของไทยเนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์เป็นสินค้าอะไรอื่นๆได้อีกค่ะ
The Cloud พร้อมด้วยกรมการข้าว มูลนิธิข้าวไทย กระทรวงการต่างประเทศ กรมทรัพย์สินทางปัญญา กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กินเปลี่ยนโลก ชาวนาไทยอีสาน มูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทย และองค์กรที่เกี่ยวข้องกับข้าวอีกกว่า สิบห้า องค์กร ร่วมกันปลุกปั้นเทศกาลข้าว Thailand Rice Fest เทศกาลกินข้าวใหม่และสินค้าข้าวสร้างสรรค์
ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กับสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยเนี่ยเราเล็งเห็นว่าวันนี้เนี่ยเราต้องกลับมาละนะครับทำอย่างไรที่จะทำให้คนไทยนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยกลับมาบริโภคข้าวนะครับให้เรียกว่าไม่ตกไปจากเดิมนะครับแล้วก็บริโภคข้าวที่เป็นคุณภาพได้มารู้จักนะครับข้าวสายพันธุ์ต่างๆสายพันธุ์พิเศษสายพันธุ์ดีๆนะครับของไทยเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเราคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นวัตถุประสงค์หลักในการที่เราเนี่ยได้มาร่วมงาน Thailand Rice Fest สองพันยี่สิบสาม
ภายในงาน Thailand Rice Fest เทศกาลกินข้าวใหม่และสินค้าข้าวสร้างสรรค์มีทั้งหมด ห้า โซน ที่พาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องข้าวและร่วมเพิ่มมูลค่าให้ข้าวที่เรากินกันอยู่ทุกวันผ่านประสบการณ์จริง ชิมข้าว กินข้าว ซื้อข้าว ชมข้าว และทำกับข้าวค่ะ นอกจากนี้ยังพาทุกคนไปพบปะกับตัวละครสำคัญในจักรวาลข้าว ทั้งคนปลูก คนขาย คนปรุง รวมถึงหน่วยงานสำคัญที่เกี่ยวข้องค่ะ
และเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะคะ ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ได้รับการคัดเลือกจากสมาคม เอ เอ็น บี ดี นะคะ ให้เป็นผู้จัดงานแสดงศิลปะและการออกแบบหมุนเวียนนานาชาตินะคะ งาน เอ เอ็น บี ดี สองพันยี่สิบสาม Bangkok เพื่อให้เป็นพื้นที่ในการแสดงศิลปะและการออกแบบให้กับผู้ที่สนใจค่ะ
คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้รับเลือกจากสมาคม Asia Network Beyond Design ให้เป็นผู้จัดงานแสดงนิทรรศการศิลปะและการออกแบบหมุนเวียนนานาชาติ เอ เอ็น บี ดี สองพันยี่สิบสาม Bangkok ซึ่งหวังจะให้เป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และการนำเสนอผลงานด้านศิลปะ การออกแบบ และวัฒนธรรมของเอเชีย ที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านศิลปะและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ
ในส่วนของการจัดนิทรรศการในครั้งนี้นะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราผลิตบัณฑิตที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของความเป็นมืออาชีพ การจัดนิทรรศการครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเวทีให้นักศึกษาได้แลกเปลี่ยนความรู้ทางศิลปะ แล้วก็ทักษะต่างๆนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยงานศิลปะเริ่มต้นจากองค์ความรู้ ทักษะความเชี่ยวชาญ แล้วก็เรื่องของในอัตลักษณ์ความเป็นศิลปะ สู่กระบวนการเรียนการสอน และการจัดนิทรรศการครั้งนี้เนี่ย นักศึกษาก็ได้มีเวทีในการแสดงออกผลงานนวัตกรรมสามารถที่จะต่อยอดทางเศรษฐกิจได้ในโอกาสต่อไปค่ะ
ถือเป็นนิทรรศการที่ถ่ายทอดและแสดงให้เห็นถึงความมีชีวิตชีวาของเมืองกรุงเทพมหานคร โดยรวบรวมผลงานศิลปะชั้นเยี่ยมจากศิลปินที่ประสบความสำเร็จจาก เจ็ด ประเทศ ประกอบด้วย จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย ไต้หวัน ศรีลังกา และประเทศไทย โดยมีผลงานทั้งหมดรวม สองร้อยสามสิบสี่ ผลงานค่ะ Eminence ตอกย้ำภาพผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ทันตกรรมอันดับหนึ่งของเมืองไทย และมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานทางการแพทย์ และสุขภาพของประเทศไทย ให้มีคุณภาพเทียบเท่ากับต่างประเทศ ชูจุดแข็งตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือทันตกรรมระดับโลก แบรนด์ เอ็น เอส เค อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียว พร้อมเปิดตัว product ใหม่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
แก่นในการทำงานของเรานะคะ คือเราเนี่ยต้องคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆ เพราะว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยเราไม่สามารถ compromise ได้ เพราะว่าเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่เราต้องการเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นกำลังเล็กๆ แต่ว่าสำคัญในการที่จะช่วยผลักดันในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็พยายามนำผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ในการทำงานของคุณหมอฟันมาออกในงานนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะเน้นในสินค้าที่เป็นนวัตกรรมนะคะ อย่างเรามีด้ามกรอฟันตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นด้ามกรอฟันที่เป็นนวัตกรรมมากๆ ก็คือทำมาจากไทเทเนียมทางด้ามเลยนะคะ ซึ่งช่วยให้คุณหมอฟันเนี่ยทำงานได้สะดวกสบายขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักเบามากกว่าด้ามกรอฟันทั่วไปมากๆค่ะ
ถือเป็นการเดินหน้าตอกย้ำภาพคำมั่นสัญญาแห่งสุขภาพเพื่อให้คนไทยได้รับมาตรฐานทางการแพทย์ และสุขภาพที่ทัดเทียมกับต่างประเทศ ผ่านการเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์เครื่องมือทันตกรรมชั้นนำระดับโลก เอ็น เอส เค แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย โดยได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้แบรนด์ฟูราโนะนำร่องด้วยเม็ดฟู่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์ จัดฟันใสและฟันปลอมที่ได้รับการตอบรับที่ดีมาอย่างยาวนาน และยกทัพผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพให้ได้ช็อปกันแบบจุใจค่ะ ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาร่วมกับบริษัทอาร์สมีจำกัด ขอนำทุกท่านพบกับโทกิโดกิงาน street art ระดับตำนาน ในงานโทกิโดกิ Iconic Bangkok Experience นิทรรศการเต็มรูปแบบครั้งแรกในประเทศไทย ที่จะให้ทุกท่านได้ร่วมสัมผัสและชื่นชมผลงานศิลปะจากคาแรคเตอร์ยอดนิยม
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมางานโทกิโดกินะคะ Iconic Bangkok มันเป็นครั้งแรกใน Southeast Asia นะคะที่แบรนด์ระดับโลกนะคะ แบรนด์ระดับไลฟ์สไตล์ระดับโลกเนี่ยมาเปิดตัวนิทรรศการที่เมืองไทยแบบเต็มรูปแบบ บริษัทอาร์สมีก็ภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานกับสยามพิวัตรหรือไอคอนสยามนะมาจัดงานยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
ค่ะในงานนี้นะคะของโทกิโดกินะคะเราก็ได้รับเกียรติอย่างวันนี้นะคะที่เราเปิดตัวไปคุณซิโมเน่เองนะคะก็ได้สละเวลามาจากต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะมาให้ทุกท่านเนี่ยนะคะมาชื่นชมตัวงานศิลปะเขาพร้อมทั้ง Rare Collection ต่างๆนะคะเราก็อยากจะเชิญชวนคนไทยและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะให้มาที่ไอคอนสยามมาที่งานโทกิโดกิ Iconic Bangkok Experience ค่ะแล้วที่นี่นะคะเราก็จะมีกิจกรรมนะคะของ Arts and Craft ให้เด็กๆนะคะแล้วก็จะมีธีมคาเฟ่ด้วยค่ะที่เราได้ collaboration กับทาง Chef Iron Winner Iron Chef Winner นะคะ Chef Sebastian ค่ะปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ค่ะ อยากจะเชิญทุกคนนะคะมา join Countdown Dinner กับเรากับเชฟเซบาสเตียน Fine Dining ราคาไม่น่าเกลียดเลยขอเชิญชวนทุกคนนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาใน Facebook และ Instagram เราได้ ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าต้องห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับงานนิทรรศการเต็มรูปแบบครั้งแรกของโทกิโดกิ สามารถเข้าชมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ไอคอนอาร์ตแอนด์คัลเจอร์สเปซ ชั้น แปด ไอคอนสยาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไอคอนสยาม หรือโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งสามสามแปด ค่ะ
และช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาสนุกกันต่อกับ Talk Today ค่ะ Talk Today
สนับสนุนช่วงโดย The Beach Phuket The First Family Beach Club Beach Club สำหรับครอบครัวแห่งแรกในภูเก็ต
Talk Together คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเด็กๆสมัยนี้นะมีความรู้ความสามารถกันเยอะ โดยเฉพาะใครที่มีความสามารถและต้องการจะเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ ก่อนจะพาไปดูรอบชิงชนะเลิศนะคะ ของการเฟ้นหาสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ดนะคะ ซึ่งน้องๆเหล่านี้จะเป็นอนาคตของวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิและองค์กรพันธมิตรบริษัทตราแม่ครัวจำกัด ประกาศผลรางวัลสุดยอดเยาวชนคิดไซส์ไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ด เยาวชนไทยห่างไกลการพนัน
เด็กและเยาวชนนะครับที่ร่วมโครงการเนี่ยจะได้รับความรู้เรื่องเกี่ยวกับการรับรู้ถึงโทษภัยของการพนัน เพราะว่าการพนันตอนนี้เนี่ยจากงานวิจัยนะครับของสถาบันการศึกษาเนี่ยได้มีการระบุนะครับว่า เด็กที่เข้าถึงการพนันเร็วที่สุดก็คืออายุ เจ็ด ปีนะครับ แล้วก็มีเด็กและเยาวชนที่อยู่ในกลุ่มอายุ สิบห้า ปีจนถึง สิบแปด ปีเนี่ยเข้า มีความเสี่ยงภัยกับการเข้าไปอยู่ในวงการพนันเนี่ยประมาณนะครับเป็นแสนแสนคนนะครับ ด้วยเหตุนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจึงได้ดำริโครงการนี้ร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิและก็โครงการคิดใสไทยแลนด์นะครับเราได้มีการคัดสรรเยาวชนเข้ามาเป็นตัวแทน แล้วก็เข้ามาเป็นทูตนะครับคิดใสไอดอลในการที่เผยแพร่องค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านการห่างไกลการพนันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีการอบรมความรู้ให้กับเด็กและเยาวชนที่เข้ามาในโครงการ ทั้งทางด้านการวางตัว การวางท่าทางการเล่าเล่าเรื่องนะครับ การแสดงออก และก็การที่จะจัดทำโครงการในการต่อต้านการพนันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นผลที่น่าพอใจนะครับ ออกมาเด็กและเยาวชนคนไทยนั้นมีความสามารถและมีแนวคิดที่ดีต่างๆ มากมาย และเราก็ได้ผู้ที่ชนะเลิศการเป็นทูตคิดใสไอดอลประจำซีซั่นเจ็ดแล้วครับ
สำหรับโครงการคิดไซส์ไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ด มีเป้าหมายที่สำคัญ คือการสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ รณรงค์ให้เยาวชนไทยคิดดีทำดี ทั้งกาย วาจา และใจ ภายใต้สโลแกนพัฒนาเยาวชนไทยห่างไกลการพนัน สร้างคนคุณภาพสู่โลกอนาคต เพื่อให้เยาวชนเป็นบุคคลคุณภาพของสังคมไทยต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามพิธีลงนามความร่วมมือนะคะ หลักสูตรยุติความรุนแรง ลดการตีตราและการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งอัตลักษณ์ทางเพศและวิถีทางเพศค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หลักสูตรการยุติความรุนแรง ลดการตีตรา และการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งอัตลักษณ์ทางเพศ และวิถีทางเพศโดยบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้จะทำขึ้นเพื่อนำหลักสูตรที่ได้มาพัฒนาร่วมกันในการนำไปใช้สร้างความเข้าใจในความหลากหลายและการมีส่วนร่วมในสังคม โดยมีความร่วมมือที่สำคัญคือร่วมกันสนับสนุนและร่วมมือประชาสัมพันธ์หลักสูตรเพื่อสร้างความเข้าใจในความหลากหลายและการมีส่วนร่วมในสังคม ร่วมกันสนับสนุนและจัดฝึกอบรมหลักสูตรภายใต้ความร่วมมือของภาคีทุกฝ่าย โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเช่นชาย หญิง หญิงรักหญิง ชายรักชาย คนข้ามเพศ คนรักทั้งสองเพศ คนที่มีทั้งสองเพศ และบุคคลที่ไม่นิยามตนในระบบทวิเพศ รวมถึงกลุ่มที่มีอัตลักษณ์ทับซ้อนของกลุ่มเปราะบาง เช่นเด็กและเยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้มีความหลากหลายทางเพศ ชาติพันธุ์ ผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ใช้สารเสพติด ซึ่งประกอบไปด้วยองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรภาคประชาสังคมและชุมชน โดยผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองนอกจากนี้ยังร่วมกันติดตามประเมินและรายงานผล เพื่อผลักดันให้มีการทบทวนนโยบายที่เกี่ยวข้อง ให้มีการตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคม ให้มีประสิทธิผลดียิ่งขึ้นไปค่ะ Dot Property Southeast Asia Award สองพันยี่สิบสาม มอบรางวัลเชิดชูเกียรตินักพัฒนาโครงการ และเอเจนซี่ชั้นนำที่เป็นผู้กำหนดทิศทางของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของภูมิภาคในปีนี้ ถือว่าผู้ได้รับรางวัล Dot Property Southeast Asia Award ประจำปีนี้ ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเข้าใจผู้ที่ซื้อบ้าน อีกทั้งยังสร้างสรรค์โครงการและบริการใหม่ๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่ตลาดต้องการเป็นอย่างยิ่งค่ะ
Um, the highlight winners this year, we're delighted as hosting this in Bangkok. Um, the Developer of the Year title is going to AssetWise Thailand, who've had a fantastic year of growth. So we're really, really pleased to celebrate them. And we have a project from the Philippines, which will be named as Project of the Year, which is La Ponte Residences by R L C Residences, who are one of the Philippines' leading property developers.
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางที่ Dot Property ด้วยนะคะที่ให้รางวัลกับทาง AssetWise นะคะจริงๆการที่ได้รางวัลนี้มาก็เป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของพนักงานทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือกันในทุกภาคส่วนตั้งแต่จิ๊กซอว์เล็กๆตั้งแต่ back door หลังบ้านจนถึง front door นะคะที่ช่วยกันเสิร์ฟเหมือนที่เราเคยพยายามบอกเสมอว่าเราคือองค์กร We Build Happiness แล้วก็ส่งต่อความรู้สึกนั้นจากเราในองค์กรภายใน ส่งต่อถึงกับ Product ออกมาแล้วก็ให้ลูกค้าค่ะ
การได้รับรางวัลในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จที่ทุกคนภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ และเป็นการยืนยันวิสัยทัศน์และความแน่วแน่ ในการส่งมอบอสังหาริมทรัพย์คุณภาพดี ในราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับตลาดประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานอย่างหนักและทุ่มเท ที่มีส่วนช่วยให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องค่ะ
ได้เวลารีวิวของอร่อยของอัญชันคาเฟ่สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า แล้วค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่นนะคะ แล้วก็โอ้โหการแต่งโรงแต่งร้านเหมาะกับคริสต์มาสในช่วงเวลานี้มาก ดังนั้นค่ะ อาหารที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยสามารถที่จะมาเลี้ยงฉลองในช่วงเทศกาลคริสต์มาสได้เลย ใครที่ยังไม่มีร้านอาหารในเย็นนี้นะคะ สามารถมาได้เลยค่ะที่อัญชันคาเฟ่สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า นะคะ เริ่มกันที่นี่ค่ะ อาหารจานเด็ดที่คนไทยหลายๆคนชอบมากๆ นั่นก็คือกะเพราคุณชายนั่นเอง ความเด็ดดวงของจานนี้คืออะไร เขาบอกว่าเขาใช้น้ำมันเนื้อค่ะ ที่ออกมาจากการทำเนื้อแดดเดียวทอดนะคะ เอามาผัดกับข้าว ดังนั้นเวลาคุณทานข้าวคุณจะได้กลิ่นหอมของเนื้อเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหน โอ้นี่มีพริกน้ำปลาแยกมาแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมน่าทานมากๆเลย ความเข้มข้นความนัว ความหอมของเนื้อ ดังนั้นใครที่ชอบจานเนื้อห้ามพลาดเลยค่ะ ส่วนนี้ค่ะ ถ้าคุณบอกว่าคุณจะทานอาหารไทยห้ามพลาดกับเมนูสาคูไส้หมูของร้านอัญชันคาเฟ่นะคะ เพราะว่าสาคูที่นี่เขาปั้นกันสดๆที่นี่ไม่ได้ส่งมาจากส่วนกลางนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วแถมสียังสวยอ่ะ เป็นสีน้ำเงินอัญชันแบบนี้ด้วยนะคะ ไส้ของเขามีความเค็มความหวานพอๆกัน แล้วมันก็กลมกล่อมมากๆ มีกระเทียมเจียวกรอบๆ แล้วก็มีผักเคียงให้อย่างไม่อั้นเลยนะคะ อร่อยมากๆสำหรับสาคูไส้หมู และสุดท้ายเครื่องดื่มของเขาก็คือ ชาเย็นอัญชันนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ชาเย็นอัญชันเห็นไหมคะ มีแยกส่วนระหว่างชาเย็นนม แล้วก็อัญชันสีม่วงๆน้ำเงินนี้นะคะ ไม่หวานมาก เหมาะสำหรับคนชอบหวานน้อยนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นนม กลิ่นอัญชันด้วย ทั้งหมดนี้พอกินรวมกันแล้ว แหม มันช่างเหมาะกับมื้อคริสต์มาสวันนี้จริงๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีร้านอาหารนะคะ ว่าเย็นนี้จะไปฉลองกันที่ไหนมาที่อัญชันคาเฟ่สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today ค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ Merry Christmas